โทรศัพท์นะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง ที่อยู่ในไลฟ์สด
ต่อต่อ
บ่นี่ละนะครับ
นวดให้นะ
ว้ายว่าจังนี้ล่ะ
รู้สึกว่า
วาดบ่ดี
นอนเมื่อกี้นี่
วาดบ่ดีวาดบ่ดีวาดบ่ดี
แบบ ไว้ มาไหนเนี่ยไม่ได้ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่คนสวย หนูเป็นยังไงหนู กาแฟอุ้มรักเป็นยังไงบ้าง เตรียมฟินกันได้เลยนะคะ จุกๆวันที่สิบพฤษภา พร้อมลง จอบุย อยู่ใน YouTube เอ้ยโอ้ยอยู่ในแอปแดง <laughs> อยู่ในในแอปแดงนะคะ ของไหทองคำเรคคอร์ดนะคะ ว้าว พี่นี้จากห้าสิบแปดและห้าสิบห้าสุดยอดมากเลยค่ะ กินหมดหนึ่งซองลงหนึ่งฮะ ปรบมือให้รัวๆอูอรยา เธอสามารถ เธอเอาอีก เธอวันละสองซองนะอู ก็จะสามารถแบบ ถามว่าแบบแม่อุ้มดูผอมแบบเวอร์วังไหมตอนนี้ก็ไม่ได้แบบผอมเวอร์วัง แต่ว่าก็ดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากยี่สิบกิโลแล้วนะคะแม่อุ้มแม่สวยมากจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ อ่า จากบ้านพี่ยูด้วยนะคะ นายอู้นาง มาสิออกกับร่างกายอย่าถืออย่าท่าชุด แต่ว่าใดๆคือซักผ้า ซักผ้าเพราะว่า ผ้าไม่ได้ซักหลายวันแล้ว แล้วก็ เอามาจาก กองถ่าย เอ็ม วี ด้วย สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ กินแล้วซักผ้า มันระบายดีไหมคะ อ่า มันระบายดีไหม มันระบายแบบพรวดเดียวจบเลยค่ะแบบ แล้วถ่ายแบบฉากที่เขาอุ้มกันอะ สงสารแบบพีพีเพราะว่าไม่ค่อยได้นอนเรี่ยวแรง แต่ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน อุ้มแล้วอุ้มอยู่หันละหลายเทคโอ้ยอย่าเห็นเห็นมันในนั่นมันไปจะทำไปทั่ว หัวกว่านั้นอีกค่ะ จังหวะเขาไทยอันซีนอันเลิฟซีนมา ซีนหวานมา เขาก็จะเฮ็ดสโมกกันมา ทีมงานนี้สโมกมันแบบจะมีแบบ มีคือทำตามแบบทำตามแบบแรงอ่ะ แล้วก็ลมที่มันมา ถ้ามันแรงมากควันออกมาทึงทึงมามันหนังบานผีปอบ <laughs> วันนี้ก็หัว วันนี้พี่เสือกับพี่ตัวก็หาเรื่องว่าบอกบิ้วนะ เขาก็สั่งให้เราเงียบใช่ไหมเวลาเขาจะเข้าฉากกัน อันนี้ก็ตะกันหัว ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรกับเขา ก็พยายามให้แต่ยูนานกับอาต้นอ้อ กับเฟิร์สบ้างบางเวลาบางทีเฟิร์สก็มาแบบ ขำขายขำอยู่กับพวกพี่เสืออย่างเงี้ย หัวกัน น้องอุ้มใส่กันมากขอบคุณค่ะ แม่พี่พีพีกับน้องยูเป็นอะไรกันคะบอกหน่อยหนูอินมากเลยอินต่อไปค่ะ อินต่อไปนะคะอินแล้ว มีลุ้นค่ะมีลุ้นอ่าทุกคนมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นบุ้ย <laughs> ดูกันไปเรื่อยๆค่ะดูกันไปเรื่อยๆแต่ อย่า อย่าให้ต้องพูดถึงแบบสถานะของเขาเลยเดี๋ยวเขาแบบพร้อมแต่เขาก็พูดกันเองนะคะ ดูว่ามันถึงไหนก็ถึงนั้นแหละ นะ ตอนนี้กำลัง
ใจ ใจ
ดูแล support กันไปค่ะ
เจ็บ
ใช้คำพูดว่า ดูแล support กันค่ะ
อย่างไร เข้าใจ
ดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกันประมาณนี้ จบค่ะ
โอ้สูง
เชิญ
ไม่ตอบ
เจวเรือกันไปยาวๆแม่ ได้เจวยาวแน่ๆค่ะ
ไม่มี
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ
อีกแล้วใน
ไปเรื่อยๆนะคะแม่
ใจ
ๆยูนานรู้ดีสุดถามยูนาน แล้วก็มีอะไรไม่รู้อยู่ใน
เป็นอย่างไร
ยูนานนะเก็บอะไรไว้ไม่รู้เยอะยังไม่ปล่อยออกมาเยอะนะ ต้องไปถามลูกเขยใหญ่ค่อย
เข้าใจ ลึกซึ้ง
มันได้ทุกช็อตจริงอะ
ก็วันนี้
แม่ดูผอมๆมาก ผอมกว่าแต่ก่อนมากไม่ใช่ผอมลงมาก
จ้า
คือหายไปยี่สิบกิโลค่ะ
อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะชวนรักเธอไว้
แต่เราโชว์สินค้าตรงนี้ไม่ได้นะคะ โอ้
ทำที่ฝัง
รูปร่างเป็นแบบนี้
ใน ใจ
โอเคไหมหายไปยี่สิบกิโลจากแปดสิบเหลือหกสิบแล้วนะ
อยากหยุดเวลาไว้
เห็นไหมเริ่มมีเห็นมีส่วนนี้
ไม่อยาก
ตะกี้ข้อข่อยเขาเบาว่ามันอึง
ต้องเจอเขา
เนี่ย เดี๋ยวค่อยจะเอาตรงนี้ลงอีกเอาบ่าตรงนี้ลงแบบให้มันแบบ เมื่อก่อนอะ ขี้โพ่นอะจะมาเท่ากันกับไอเนี้ย
อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะชวนรักเธอไว้
ฮะ อุฟ้า
และทำอย่างที่ตัว
แม่สวยขอบคุณนะคะ วันนี้พี่พีพูดตอนไลฟ์สงสารพี่พีมากเลยค่ะ
ได้
อืม อย่าไปกดดันน้องเลยค่ะ
แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
น้องทำงานหนักเหนื่อยก็พอแล้ว ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เข้าใจว่าบางคนก็ลุ้นบางคนก็แบบ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนไป
อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมา
บางคนก็ไม่อยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้
รักฉัน
ให้มันอยู่ที่บุพเพสันนิวาส
ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม
นะคะ ว้าวมวนปะ
นะเธอจะได้ไหม
มวนปะ บุพเพสันนิวาสอ่ะ เขาขีดมาแล้วอ่ะ เส้นขนานก็คือเส้นขนาน แต่ว่า รถไฟขบวนเดียวกันมันก็ขบวนเดียวกันค่ะ คนที่เป็นเส้นขนานยังไงก็เส้นขนานถ้า
แต่มันก็สาย
ฟ้าลิขิตมาแล้วว่ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่
ใช่ไหม
ถ้าฟ้าลิขิตว่าว่าคนนี้ใช่ก็คือใช่ค่ะ ดูกันยาวๆนะคะ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำ มันทำ
ก็คือจังแม่อุ้มนี่แหละกับพ่อตุ้มนี่แหละ
สิเย็กหยังก็ได้เลยนะ
เขาปวดเอว นั่งแล้วมันปวดเอวมันนิ่มไร บัดแห้ง อีเหละเนี่ยสุขภาพบ่ได้เลยนอนได้อยู่เนี่ยเฮ็ดจังได๋มันต้องเป็นพื้นแข็งๆไหม แม่สวยขึ้นขอบคุณนะคะ แม่น้องเจอแม่ย่ายัง <laughs> ถามอยู่ก็ว่าเขาสถานะอหย่างท่านได้ตอบกันเดี๋ยวนี้ไปเจอว้ายแม่หยังลูกละแม่หยังแม่หยัง <laughs> เออถึงเวลาเดี๋ยวก็เจอค่ะถึงเวลาให้ชัดเจนเดี๋ยวก็เจอค่ะ ใจเย็นๆเนาะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ พวกเรา happy กับลูกเสมอค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะยังไงแม่อุ้มพ่อตุ้ม happy กับลูกๆของเราเสมอพวกเรารักลูกเราค่ะเราก็จะ happy กับลูกเราทุกเรื่อง
ดีกว่าก็แค่มาก่อนนอกนั้นถูกบั่นทอนใจ
อีกอีก เพิ่มอีก
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
เขาจะเอาไปทำโชว์หรืออะไรนี่
ว่าจะตั้งหลักเอาไหม
เอาไหม
แหละเขาซ้อมอยู่ค่ะ จะไปงานแต่งเด้อยินดีค่ะถ้ามันมีเกิดขึ้นก็คือ ได้ไปแน่นอนค่ะ
ดีกว่าก็แค่มาก่อนนอกนั้นถูกบั่นทอนใจ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
อ่าก็ต้องถามเขาค่ะ
บ่แน่ใจและบ่กล้า
ถามแม่อุ้มแม่อุ้มสิฮู้บ่แม่อุ้มก็ฮู้ตามที่เห็น
ถา ม
ก็
รู้เพียงว่าอ้ายแค่เขา
ก็เห็นเขาทุกครั้งก็ไม่เห็นนะคะ อยู่ที่บ้านก็ไม่มี
ห่วงใยเขา ในทุกอย่างเรียกน้
ฮอดมองบ้านพี่ๆเนี่ยประมาณสิบโมงว่ะส่งลูกประมาณสิบโมงกว่า
อยู่ในที่สว่างยกย่องเราดุจนางพญา
ลูกก็ ไปแต่งเอาของ แล้วก็นั่งแก๊บไปสนามบิน
คนที่อ้ายห่วงหา
ตอบแทนใคร อะไรไม่ได้เลยว่า
น้ำตาแวะไปเคียงข้าง
คนนั้นมีอะไรยังไงอะไรยังไงไหมแต่สำหรับแม่อุ้มพ่อตุ้ม
เป็นห่วงเป็นใยเขา
มีค่ะ
จัง
ถ้ามีก็คือจะชัดเจนอย่างนี้ค่ะ
เหมือนดังคำคนเขา ว่า แต่กับเราแค่ถามยังได้
ตอนห้าโมงอ่ะ ก็เห็นเดินออกมาเขาก็คุยกันอยู่
รักเกียรติแต่เสียน้ำตา
อ่ะสถานะเขาก็คุยกันตลอดเวลาคืออะไรแม่ไม่รู้ค่ะตรงนี้ <laughs> เขาก็คุยกันแบบ
บ่เลิกลา แต่ยอมเลิกรัก
support ความรู้สึกกันตลอดเวลา
ทำตามหน้าที่
อันนี้เท่าที่เราเห็นนะ
กับเรา กับเขาทำตามหัวใจ
อาจจะเป็น support แบบไหนเราไม่รู้แต่ว่าก็เห็นเขาแบบ
อยู่แบบยื้อๆกันไป
อยู่ไหนเขาก็รายงานกันประมาณนี้แหละ
ต่างอะไร กั นอกหั
แล้วก็เขาก็จะยิ้ม
ก
สามสี่นะมากไปเรื่อยๆไม่ใช่เขาเริ่มแบบจากร้อยแล้วมันถอยถอยถอยนะคะ ให้มันการพัฒนาให้มันเริ่ม ไปเรื่อย
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ๆเดี๋ยววันที่อ่าน้องยูกับพี่พีไลฟ์อ่าต่อต่อ เดี๋ยวอาจเราจะคุยเรื่องตัวแทนให้นะคะว่าจะเป็นยังไงเราจะประสานไปที่โรงงานก่อนว่าระบบตัวแทนเนี่ยรับยังไงอะไรยังไงแต่ตอนนี้ถามถามวันว่างของน้องพีแล้ว
รู้เรื่อง
มีวันว่างน้อยมาก เพราะว่าถ้าอยากให้ไลฟ์คู่เราจะต้องรอพีพีว่างแล้วก็ยูกิว่างตรงกันเพราะยูกิก็มีงานมีละครเหมือนกันแต่ว่าจะเอา
ไม่ว่าฟังเพลงนี่เหรอเว้ย
เป็นยัง
จะเอาวันที่อ่ะ เขาตรงกันจะไม่รบกวนเวลาของลูก ดูอยู่พี่พีให้ให้แม่มาวันที่เท่าไหร่อ่ะแต่ยูกิจะว่างไหมแค่นั้นนะ
ผู้ใดตัวจริง
ยังไม่กล้าฟันธงเพราะว่าพี่พีให้มาวันเดียว แต่ว่ายูกิอ่ะ
ต้องสั่งความด้วยนะ
วันที่พีพีว่างอ่ะยูกิจะว่างไหมจะเป็นละครไหมหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจ เพราะว่าปกติแล้วน้องพีเขาก็ไม่ค่อยได้ว่างอยู่แล้วเขาวันนั้นเขาลาไว้แล้วเขาบอกเขาจะไปทำธุระ
อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจ
ว้าย เขาชอบเพลงอยู่ดีๆชอบเพลงนี้
มันมีท่อนสูงอีกวะ
หากบ่มีอ้าย
อ่ะลอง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 ให้แม่แม่ได้ยินนะ
บ่ฮู้สิเป็นจั่งใด
ไอ้คือผู้ชายคนแรก
สูง
เอาคีย์พี่แอนดีกว่า
สูงอีกนิดนึง
ไม่ถึงหกร้อยหรอก
ดนตรีมันสิต่างกันได้หรอกคัน สิว่าห้องบ่ห้องอะ
ฟังเพลง ขึ้นมาเพลงนี้เนาะ อ่ะ ได้ยินไหมคะได้ยินไหม